สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ครูรัตน์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆมาเรียนรู้ หนังสือทักษะภาษาไทยนะคะทักษะภาษาไทยนะคะแล้วมาเปิด หน้าแรกเลยค่ะเด็กๆเปิดหน้าแรกเลยนะคะ หน้าแรก เขาบอกว่า ลากเส้นต่อจุดกอไก่ถึงอนกฮูกนะคะ เด็กๆดู เด็กๆ ลากเส้นต่อจุดกอไก่ถึงอนกฮูก ตามลำดับและหาคำตอบว่า เป็นภาพอะไรแล้วจะระบายสีให้และให้ระบายสีให้สวยงาม เด็กๆก็ดูเลยเนี่ยกอไก่ขอไก่ขอขวดกอควายเนี่ยเด็กๆอ่านไปให้จนได้ถึงตัวหอนกฮูกนะคะหลังจากนั้นเด็กๆก็มาเริ่มต้นเลยเริ่มต้นลากจุด ตั้งแต่กอไก่ เด็กๆก็ลากไปเลยกอไก่ขอไก่ ขอขวดกอควายกอคนกอระกังงองูจอจานจอจริงตามลำดับเลยนะคะหลังจากนั้น ลากให้ หมด เลยค่ะลากให้ทั่วเลยนะคะ ทุกตัวพยัญชนะเลยแล้วเด็กๆก็ดูว่าเมื่อลากเสร็จแล้ว มันจะเป็นรูปตัวอะไรนะคะมันจะเป็นรูปตัวอะไร นะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีเมื่อลากเสร็จแล้วก็ระบายสีสวยงามนะคะหน้าต่อไป หน้าต่อไป บอกว่าเติมพยัญชนะที่ขาดหายไปเด็กๆก็อ่านเลยกอไก่ อันนี้อะไรคะ ตรงนี้ไม่มีตัวอักษรเด็กๆคิดว่ามันเป็นอะไรระหว่างกอไก่กับขอขวดกอไก่ขอไก่ขอขวดแสดงว่าตรงนี้ขอไข่มันหายไปใช่ไหม กอควาย ตัวนี้กอควายหายไปกอระฆัง นะคะ กอคนกอระฆัง งองูจอจานจอจริงเด็กๆก็อ่านไปเรื่อยอ่านไป เด็กๆก็เติม ตัวพยัญชนะที่มันขาดหายไปนะคะ ให้ครบจนถึง หอนกฮูกเด็กๆถ้าเด็กๆจำไม่ได้ว่าตัวเด็กๆกลับมาท่อง หน้าแรกกลับมาท่องกอไก่ถึงอนกฮูกหน้าแรกกลับมาดูซิตัวไหนมันอยู่ติดกับตัวไหนนะคะแล้วก็มาเติม หน้าที่ 4หน้าที่5นะคะตามหน้าแรกหน้าแรกนี้เป็นหน้าที่3และหน้าที่4หน้าที่5เล่มนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำ3หน้านะคะอย่าลืมนะคะอ้าว อันนี้ เล่มทักษะภาษาไทยก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันกับอีกเล่มหนึ่งนะคะค่ะสวัสดีค่ะ